สวัสดีครับจากช่องโรงสีขายหมูนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นการให้ช่างมาล้างแอร์นะครับผม เป็นแอร์ สองสามปีแล้วนะครับผมล้างไปแล้วหนึ่งรอบนะครับรอยล้างแต่อันนี้เฉย
โอ้
เรากูล้างเองแหละ
อืม
อืม อันดับแรกนะครับ เราปิด ไฟออกก่อนนะครับ แล้วก็
เพื่อความปลอดภัย
เพื่อความปลอดภัยนะครับ
โอ้หนูแทะเว้ย
ใช่ใช่
รอยหนูเข้าเว้ย
สุดยอดอ่ะ ทั้งหนูทั้งงูทั้ง
เฮ้ย
ตุ๊กแกเนี่ยเข้ามาเลยกูเอาเอาไอ้เนี่ยอุดไว้
มีง่วงเลย
มีหมดแล้วตีต้นมะขามเนาะ
โอ้โหงูเขียวเลย
เออ ว่าจะตีฝ้าอยู่เพราะว่าถ้าไม่ตีฝ้ามันอันตรายเนาะมันเข้ามาได้เนาะ
อืมแมน
เพราะว่า
เพื่อนนอนนอนอยู่อุ้ย
นี่ครับบ้านเป็นแต่สายไฟนะครับ นี่ครับรกมากครับแล้วก็คอมตัดต่อนะครับ
หาความปลอดภัยนี่ครับ
กล้องวงจรปิดก็เหลืองทีวีซ่อมแล้วซ่อมอีกนะครับผม ทำทุกอย่าง
เบิ่งแอร์ทาง
อันนี้รอยของเดิมมันไม่ได้อยู่ตรงนี้หรอกมันอยู่อันอันต่ำแต่ว่ากูย้ายไปข้างบนเพราะว่ารู้สึกว่า
มันตามตาเนี่ย
มัน เออ
อืม
เวลามันทำงานมันก็ทำยาวเกิน
อืม
พอไว้ข้างบนปั๊บรู้สึกว่ามันเออเชิงถี่หน่อย
อ่า
เออ ตอนนั้นแบบโอ้โหเวลาหนาวหนาวเลยนะแบบไม่ยอมตัด เออ
ไอตอนที่เขาได้ง่ายนะ
มันยาวเกินเออแล้วย้ายไว้ข้างบน
เออ
เออเชิงคืนหน่อยทีนี้
เออ บ่ยอมตัด เบิ่งแอร์ลุงน้ำ
อืม
น้ำหยด
เออตัวนี้ก็ยศรอบนึง มันเป็นช่วงๆอ่ะเนี่ยรอยเห็นไหมรอยรอย
ร้อยน้ำนะ
เออ แต่ว่ามันเป็นช่วงๆนะมันไม่ได้เป็นตลอดไม่ได้เป็นทุกครั้ง
บางทีมันเป็นที่ เอาตั้ง
ความเย็น
เอาตั้งตั้งโหมด ถ้าเป็นโหมด
เฮ้ยเริ่มเป็นทองแดงกันด้วยนะ
หืมไหน
เริ่มเป็นในนี่เนาะ
อ๋อเดินเป็นสนิม
เนาะ เออเริ่มเป็นสนิมทองแดงแล้ว
อืม
เออ พอแกมาเพิ่งเห็นว่ามันเป็นแบบ
เอมิเดียมัน มันยังเป็นควายอลูมิเนียมอยู่
เออวัสดุมันขึ้นอยู่ว่ามันกันสนิมไหมแค่นั้นน่ะเนาะ
อืม
นี่แหละความ ด้วยราคาไหมล่ะ
<laughs>
มีส่วนกันเนาะ
มีเลย
แต่ของยี่ห้อของอะไรก็
ของเขานั่นอาบกันสนิมมาเลย พวกมิซูพวกอย่างเนี้ยสนิมโยจับเลย
เนาะอันนี้เห็นเห็นเลยเนาะ
อาบน้ำยามา
อันนี้น่าจะอยู่ประมาณ สามปีเข่าสี่ปีแล้วแหละ
เออ
อ่า บางทีเครื่องนี้แทบจะเปิดบดวีมดวันเลยนะเนี่ยยิ่งถ้าลูกอยู่เนี่ยมดวันเลยทั้งกลางวันกลางคืนเลยแหละ
อืม ห่อน
ร้อนนั่นแหละ เปิดแบบว่าไม่ไม่กล้าประหยัดอ่ะค่าไฟอ่ะ
กะ
เปิดให้พังกันไปข้างหนึ่งเลยนะแบบ
กะว่า กะว่าถ้ามึงตายกูซื้อไม่เลย
เออใช่ ยิ่งสติตั้งใหม่ๆนี่ถ้าได้ลองนะ
อืม
เทสเครื่องเลยเลย พอช่วงมีประกันอยู่ใช่ไหม
ยาวๆนะ อืม
ไม่ประเภทเขาจะมาล้างแอร์ช่างจะมาล้างแอร์ไม่ยอมเปิดแอร์รอแบบคล้ายๆว่าห้องร้อนปัด ตายอย่าง
เฮ็ดแอร์บ่เคยบ่เคยนี่เลยบ่เคยว่าจะได้ยินให้เขาเลย
อ่า ไปมีแต่คนปิดแอร์ไว้ใช่ไหม
ปิดแอร์ไม่ค่อยได้เปิดเลยไม่ค่อยได้เปิดเลยโอ้
อ่าแต่ฝุ่น
ฝุ่นเลยฝุ่น
ไม่ค่อยได้เปิดแต่ฝุ่นแม่งยังเยอะวะเนี่ย
อืม
สัตว์เตรียมบันไดมา
เตรียมบันไดมาเต็มที่เลยกูกาวาสูง ก็นึกว่าแต่พุ่น
เออ ขนาด
เฟซขึ้นหลายเหรอ
เฟซล่ะ เฟซอันนั้นน่ะเปลี่ยนเป็นชื่อลูกแล้ว ลูกปก
ฮะ
เพราะว่าลายลายเก่ามันหายว่ะเพราะว่ากูยกเลิกเบอร์เก่าปั๊บ
เออ
มันดึงลายออกเลย
มันอย่างสั้นแล้ว
ที่นี่ลูกกูแทนที่จะจะโทรคุยก็ลูกได้โทรไม่ได้ละที่นี่
ไอ้ดีแล้ว
กลับกลายเป็นเลยกูเลยมีสองเฟซกูก็เลยเอาเอาเฟซตัวนั้นน่ะเปลี่ยนเป็นชื่อลูก
อืม
เปลี่ยนปกเปลี่ยนอะไรก็ แต่เฟซไม่ค่อยได้เล่นหรอก
อืม
มันไม่เพลิดเพลินเหมือน YouTube อ่ะว่าเล่น YouTube รู้สึกสนุกกว่า
นั่นนี่ดอก คนมาเล่นยู ยูทูบหลายว่ะ
เออ
หลายอ่ะช่อง
มันมันสนุกตรงที่ว่าเวลามีคนดูทำคลิปอะไรไปปั๊บมีคนดูมันก็รู้สึกภูมิใจอ่ะ
อืม
เออ ยิ่งมีคนคอมเมนต์เนี่ย
เฟซรู้สึกว่าหลังๆนี่จะเริ่มเงียบๆนะมันเนาะ คน
ใช่
คนบ่ค่อยเล่นแล้วนะ
ใช่
คนเล่นยูทูบกัน
ขนาด เพจของหมู่บ้านก็ยังไม่ค่อยนั่นเลย
เออ
อัปเดตข่าวสารก็ไม่ค่อยอัปเดตเลย
อืม
แล้วก็พากันแต่แบบว่า
อ่ะ
ขายของอ่ะเออ
เรียก
มีก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวมีสมตรงสมตำมีทุกอย่าง
เรียกว่าเป็นโอ้โห ไหนเรียกก็ตอบ
โหน
ขี่เมือก
เออนี่แหละนี่แหละที่มันตันเนาะ
ไหลมาจากพ่อเลยเนี่ย เนี่ย
เออใช่ใช่ตัวนี้แหละที่ว่ามันมันเป็นบางทีอ่ะมันก็ตัน
นี่ อืม
โอ้ดำปีเลยว่ะ
เห็นไหม แล้วพี่ประตู
นี่ก็ คอมตัดต่อได้ในห้องนอนเนี่ย เอาไว้ตัดต่อ นอนกับตัดต่อแล้วก็บันทึกใส่ฮาร์ดดิสก์
อืม
เออวันไหนขี้เกียจนอนเมื่อยก็มาตัดต่อเครื่องนี้อีกเนี่ยนี่อีกเครื่องหนึ่ง ก็นั่งดูทีวีแล้วก็ตัดต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเอาเอาคอมเอาคอมลูกมาให้อัปเดตได้ปะ
ได้ได้
คิดไอ้ค่าบริการยังไงอัปเดต
ครับบริการก็ ทำช่องเฉยๆเพื่อซื้อแต่อะไรมาพอ
บอกว่ามัน คือเหมือนแบบมันมันมันโหลดซ่าไง
อ๋อ
มันโหลดซ่า
มันต้องดูว่า ตัวไอ้ตัวเนี่ย
ฮาร์ดดิสก์
เออฮาร์ดดิสก์เปลี่ยนเป็น เอส เอส ดี เนี่ย ความเร็วมันจะ ขึ้นมาประมาณสามเท่าเลยแหละ อ่า
มันมันไอ้นี่ไง
แต่ว่าข้อมูลเนี่ย Windows Windows นี่ มันใหม่หมดเลยนะ
มันเป็นคอม
พี ซี โน้ตบุ๊ก
คอมเป็นคอมของของไอ้คอมบริษัทเราที่เขาประมูลขายนะ
อ๋อ
เราได้ซื้อมาให้ลูก
เป็นเป็น พี ซี หรือว่าโน้ตบุ๊ก
เป็นเป็นคอมแบบนี้แหละคอมบ้าน
อ๋อ ตั้งโต๊ะ
เออ
อ่า ส่วนใหญ่มันจะเป็นฮาร์ดดิสก์อย่างนั้น อัปเกรดอ่ะ มันขึ้นอยู่ว่าเราจะอัปเกรดแบบไหน เราดูสเปคก่อนว่ามันเป็นใช่ ใช่ Core ทูหรือว่าใช่เป็นอ่า ไอ สาม หรือว่า ไอ ห้า อะไรเงี้ย
เราอยากให้มันแบบ เร็วขึ้นจักหน่อยนะเห็นมันเร็วขึ้นเพราะว่าไปแล้วมันหมุนโอ้โห มันหมุนซ่า
มันต้องดูสเปคก่อนว่ามันมันอัปเกรดอะไรบ้าง เราจะอัพแรมหรือว่า ซี พี ยู หรือว่า เอส เอส ดี แต่ เอส เอส ดี ยังไงได้อัปเกรดแน่นอนแหละ
อืม
อย่างแรก
หาหาตกอยู่ก่อนนะ
เปิดปั๊มนะครับผม เตรียม ฉีดล้างนะครับ นี่ของแท้เลยเว้ย ล่าง โอ้ดำปี้
ความแตกต่างครับ
อืม เอาอะไรเพิ่มก็บอก
อืม
เกก้าก็บอก <laughs> โอ้ดำปี้เลยว่ะน้ำ
อืม
อืมใบพัดลมโอ้โห หืม โคตรดำเลย ตะกี้อาร์ตอาร์ตน้ำยาเข้าไปก่อนใช่ไหมแล้วก็มาล้างน้ำ
เดี๋ยวล่างล่างน้ำนะเนื้อเกลือกัน
อ๋อแล้วค่อยอาร์ตน้ำยาอีกทีนึง
อืม
อื โอ้แต่ก็ล้างนานกันเนาะอย่างงี้เนาะ
ใช้เวลาสักหน่อย
อืม ล้างแบบเต็มสูบไปอย่างงี้แหละ ของกูล้างแบบมักง่ายไง <laughs> ต่อไปก็น้ำยาล้างนะครับผม ทิ้งไว้กี่นาทีเนี่ย
ประมาณสองสามนาที
สองสามนาทีอ๋อเร็วเหมือนกันเนาะ
น้ำยาดันฝุ่น ฆ่าเชื้อ
เออล้างแบบเสียเงินก็ไม่เสียเงินมันก็ต่างกันนะเนาะ
เอาตังกันดิ
<laughs> ใครก็จะล้างฟรีให้เนาะล้าง ล้างฟรีก็ต้องล้างแต่กูทำคลิปเด้อ
ทางก็ทางได้อยู่แบบนี้นะ
แต่ว่ามันก็ยังเกาะในใบพัดลมคือเก่าเนาะข้างในมันภายในมันก็ยังแบบ
อันนี้มันจะเดี๋ยวมันก็จะซึมจากพัดลม
ระยะมันก็จะห่างกว่ากันนะอย่างนั้นล้างบ่อยๆได้ก็ แป๊บเดียวมันก็ฝุ่นก็ไปเกาะตัวเก่ามันก็วนฝุ่นกลับไปกลับมาไหมล่ะ
นี่ก็
ตอนนี้ทิ้งไว้ก่อนประมาณสองถึงสามนาทีนะครับผม อ๋อเป็นเหมือนสบู่เลย
มันก็จะสะอาด ฆ่าเชื้อไปด้วย
เออขาวไปนอกจากไอ้ที่ว่าเป็นคราบดำๆเลยเนี่ย
อืม
เพราะนั่นแก่นธนาพลมาก็ ร้องเพลงไว้ มีเพลงใหม่สองเพลงเอาลงไม่ได้อีก คือมันไม่มีลิขสิทธิ์หรอกแต่ว่าเพลงเขายังไม่ออกไงเราจะมาเอาลงก่อนมันก็จะน่าเกลียดไง <laughs> เออเขาร้องให้ฟังอยู่แต่ว่า
อ๋อ เอาไปเล่นเปิดตัวเลย
คือเราจะเอาลง YouTube ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมีปัญหาไงเขายังไม่ได้ขายเพลงเลยยังไม่ได้กระตังสักบาทเลย
เออ
<laughs> เอาเขามาลงก่อนนะ นั่นแหละเดี๋ยวรอเพลงเขาออกแล้วค่อยเอาลง
เออ
ค่อยเป็นค่อยไปมัน YouTube ก่อนทำไปเรื่อย
ก็ดีหรอกนี่กะว่าเดี๋ยว มีเวลามัน
ๆอืม
ไปดูที่ก่อน
อืม
เพราะว่ารู้สึก YouTube คนจะเล่นหลาย
อืม
คนเล่นหลายติดตามหลาย
คือคือถ้า ถ้ายังทำคลิปยาวไม่เป็นก็ทำคลิปคลิป short แนวตั้งอะ
อืม
ลงสั้นๆพอ
โอ้สำคัญก่อน
เออลงแบบสั้นๆมันง่ายเอาเขาเรียกเอาคนที่ตามก่อน
ค่อยต้องนี่เหรอ
ที่เขาทำยาวๆเพราะอะไรเพราะว่าเขาเอาชั่วโมงการดู
อืม
เออเพราะว่าชั่วโมงชั่วโมงคนดูชั่วโมงครบปั๊บมันถึงจะได้เงินไง แต่ว่าถ้าคนที่ตาม คนที่ตามไม่ถึงก็คือเก่า ของกูคนดูครบแล้วชั่วโมงครบแต่ว่าผู้ที่ตามไม่ถึงก็ยังไม่ได้ตังค์คือเก่า
อืม
ขาดอีกห้าร้อยห้าสิบ
คน มันต้องเท่าไหร่พันคน
เออมันต้องพันคน นี่หน้ามันย่อยน่ะจะย่อยหรอกรู้นี่เนาะ
ตันผมตัน
โอ้แรงขนาดแบบ ฉีดออกเลยเนาะ เมื่อล่างรถคือจะดีว่ะ พอล่างรถคือจะดีเนาะ
ไม่ได้ไม่ได้
ล่างล่างแอร์เท่าไหร่ล่างแอร์ห้าร้อย
ฮะ
ล่างแอร์เท่าไหร่เนี่ย
ไหน
ล่างแอร์เท่าไหร่
ปกตินะ
อืม
ปกติเดี๋ยวนี้ก็อยู่ห้าร้อยแต่
ห้าร้อย
เออ
ล่างรถพร้อมอีก
ฮะ
ล่างรถพร้อมเท่าไหร่
<laughs> เอาเงี้ยเลยเสีย
น้ำแรง พันหนึ่งพอดีเลย โอ้น้ำแรงเป็นตาล่างรถสะอาดจังวะ หนูกัด เนี่ยไม่นานเลยเนี่ยเดือนสองเดือนเนี่ยที่อันแผ่นตะเกีย
เสียเนี่ย
เออ ที่เพิ่งล่างไปเพิ่งทำคลิปไปอะ ล่าง ช่วงเมษาที่ว่าร้อนๆน่ะ ดำปีโอ้โหเป็นเศษอะไรเนี่ย
ดำปีอะ เออนั่นแหละที่อยู่ในทอง
โอ้เหมือนเศษเศษ แข็งเลยนะโอ้ย
อืมอยู่ในทองนะ
เออว่ะ เหนียวเลยอ่ะ งานประกอบนะครับ เรียบร้อยครับ อืมดูแบบ ดูยังคอคือนะ แต่ตรงนี้เนาะเฮ้ยมัน
อืมเป็นสนิม
นั่นเนาะเป็นสนิมเลยเนาะทีนี้มันก็จะเริ่มลามกินต่อไปเรื่อยๆเลยถ้ามันมีตรงเป็นแล้วก็
ซื้อสเปรย์ สเปรย์กันสนิม
อ๋อมาฉีดดักไว้ก่อน
หา เลี้ยงกันเลย
อืม ส่วนที่มันเป็นการมัน เดินต่อเนาะ
แม่น
มันจะเดินหนามาเรื่อยเลย
แต่สมัยมัน ไม่ค่อยหายว่ะ
เออ มันเป็นเหมือน เหมือนมอดนั่นแหละ
อืม
ถ้ามันได้ขืนกินแล้วมันจะกินไปเรื่อยๆ กินทีนิดทีนิดไปเรื่อยๆ
เหมือน เหมือนน้องฉีดแล้วเออได้
มันมีเชื้อ มันมีเชื้อ
น่า
มันลามไปเรื่อยเนาะ
น่าจะกันได้ที่ใดได้โอ้โหภายในนี่ กินเลยเหรอ
มันที่มันกันไม่ได้เพราะว่าความเย็นมันทำงานแล้วมันก็พอมันแห้งปั๊บมันก็เป็นน้ำมันก็จับ
อืม
มันก็เป็นสนิม
แก้ค่อยแก้บ่หาย
เออ ส่วนเรื่องของแอร์เนาะมันตอนใช้งานมันก็เย็นไหมล่ะพอหยุดเย็นปั๊บมันก็เป็นน้ำทีนี้ก็ไปเกาะ
อืม
สนิมแต่ทีนี้ เพราะฉะนั้นก็มันเป็นเรื่องของการใช้งานแบบตามอายุงานมัน
อืม ตามคุณภาพ
เออ
ถอดพัดลมออกมาล้างบ่อยๆกับมัน
บางคนใช้เมียหลายก็เมียยิ่งเก่ายิ่งเฒ่าไหมล่ะใช้เยอะเกิน
ใส่มันหลาย
เออใช่มันหลายเกิน
ใส่ทุกคืนนั่นเชียว
เออ
เอาทุกคืนเดี๋ยวโอ้โห
<laughs>
พอเขามาเอาเรื่อยๆโอ้มันคือ เป็นสิว่า เห็นหรอ ยากแล้วก็แพง
เออ เหมือนอะไรทีวีกูอะ กูซื้อทีวีรุ่นเดียวกันมาถึงเวลาปั๊บ มาสลับลงอะไรแบบ สลับยำใส่กันน่ะ
แพงได้
supply ก็มาใส่อีกตัวหนึ่ง บอร์ดสีเขียวๆเมนบอร์ดก็มาใส่สลับกัน ใส่ก็พวกถอด มาจากจอแตกแหละ
มันเป็น มันเป็นทีวีของหยังบ่
พวกนี้นะ
อืม
เป็นทีวีที่แบบว่าอ่าเล่เอาตามบ้านน่ะ
โอ้แล้วมาซ่อมเดี๋ยว
เออบางบางทีจอแตกอ้าวแต่ supply ได้อย่างเงี้ย
อื
supply ใช้ได้เมนบอร์ดใช้ได้
ม
อย่างเงี้ย
ที่ว่ามาแลก
แล้วก็เอาเอาจอมาสลับใส่กันหรือไม่ก็ จอน่ะมันจะเป็นจอแบบว่าเหมือนเหมือนจอจอปลอมน่ะก็มี
อืม
ที่เคยเจอนะเพราะว่าจอจอเป็นคราบ แต่มาแกะอะไรมีซ่อมสลับสายพงสายแพรสายเซเดนังก็มี
อืม
แบบโมก็มีที่กูเคยเคยแกะดูนะ
อืม
ที่กูทำคลิปลง YouTube แหละแกะดูเลย ล้างคอมด้านนอกนะครับผมคอมแอร์นะครับตัวนี้เป็นคอม
ถ้าเข้า
เออ โอ้ มันจะใบไม้ เรียบร้อย เถาวันเถาวัน เออ แอร์บ้านนี่แอร์ป่าก็ไม่รู้ อยู่ในป่าวะ เรียบร้อย ปิดปั๊มครับประกอบเรียบร้อยเทสเครื่องครับผมทีนี้ครับ ฝากเบอร์ไหมช่าง ฝากเบอร์โทรไหม
อ่าศูนย์ หกห้า ห้าเจ็ดสามแปดแปดเก้าเจ็ดครับ
อ๋อพิกัดอำเภอคอนบุรีนะครับผม เดี๋ยวต้องบอกพิกัดก่อนเดี๋ยวไม่ใช่ต่างเขตโทรเข้ามาแบบ <laughs> เอาเขตคอนบุรีเนาะ โคราชนะครับผมเขตโคราชนะครับพิกัด
ช่างบ้านๆครับ นะ
เรียบร้อยครับ
ไม่มือ
อืมอืม หอมเลย
ฆ่าเชื้อหน่อย
เพราะว่ามัน
ได้ฆ่าเชื้อมันก็ดีแล้ว
คือฝุ่นมันไม่อยู่ข้างในไหมล่ะถ้าฝุ่นอยู่ข้างในปั๊บอากาศที่ออกมามันจะรู้สึกแบบ เออฝุ่นมันวนอ่ะอย่างเงี้ยหอมเลยวะ โอเคครับเงียบนะครับผม เสียงเงียบมากครับตัวนี้ครับของมีเดียนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ติดตั้งเรียบร้อยนะครับล้างแอร์นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น คอมในห้องนอนนะครับตัดต่อนะครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นแอร์นะครับแล้วก็เป็นคอมของลูกสาวนะครับ นี่ครับเป็นของลูกสาวนะครับ ฝั่งนี้ก็จะใช้ตัดต่อเหมือนกันนะครับ สองจอนะครับตอนนี้เป็นกล้องวงจรปิดนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นทีวีลูกสาวนะครับสำหรับไว้ดูนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับกับการล้างแอร์นะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
มาดูทีวี
เย็นเหมือนเดิม